Do you want to know?
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ มาทักทายเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นงานสามตะกอนนะคะ หมักโคลน สีตุ่นๆสวยมากค่ะ ราคาก็พิเศษด้วย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปกติแล้วการขายสินค้าที่หมักโคลนก็คือการเอาไปทำหมักโคลนอีกครั้งหนึ่ง ราคาก็จะสูงกว่านะคะ แต่ว่าวันนี้ราคาไม่แพงค่ะ การหมักโคลนนั้นก็จะทำให้ผ้าสีออกมาตุ่นๆนะคะ แล้วก็มีความนิ่มด้วย มีหลายสีนะคะ ชอบชิ้นไหนก็สามารถทักทายมาสอบถามได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ สามารถเก็บปลายทางได้ค่ะ แต่ถ้าโอนสดราคาตามที่แจ้งไว้นะคะถ้าเก็บปลายทางก็จะมีการบวกเพิ่มนะคะ สีตุ่นๆสวยมาก เป็นงานสามตะกอขนาดของงานนั้นหนึ่งคูณสองเมตร ทักทายมาได้นะคะ จังหวัดสุรินทร์นั้นก็จะมีชื่อเสียงเกี่ยวกับผ้าไหมนะคะ ยิ่งผ้าหมักโคลนก็จะมีความนิ่มสำหรับสวมใส่นะคะ สีจะตุ่นๆสวยมีเสน่ห์นะคะ ขอบคุณทักทายมาได้ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ